สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลนะ สวัสดีบังประโอนครับครับคะแนนเหมือนเดิมนะทุกท่านนะ ตอนนี้ก็มาดูกัปตันดัมซิ่งนะ ขับรถนะครับแมคโครเล็กนะฮะ FC ทุกท่าน เพื่อที่จะตกแต่งใส่ท่อตรงนี้นะ เมื่อวานก็มีการใส่ท่อตรงนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเออพอใส่ท่อปุ๊บก็ขุดดินฝังนะ หลังจากเมื่อวานเราทำอะไรไม่ได้เนาะเมื่อวานเราก็ได้แค่เอาเสียมจกนะขุดปลูกต้นไม้นะครับ พอวันนี้เราก็เอาเสร็จแล้วเหรอคอยไหมปุ๊บแล้วปั๊บอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยคอยละเงือดไหล ผมมาปุ๊บเสร็จปั๊บนะครับ เรียบร้อย ไม่ได้ถ่ายกันพอดี ตลอดเขาเขาอ่าทำตรงนี้ประมาณชั่วโมงครึ่งเลยนะ แต่ผมกะว่าเอ๊ะเดี๋ยวใกล้ๆเสร็จเดี๋ยวค่อยถ่าย ทีนี้เสร็จเลย เรียบร้อย เรียบร้อยอู้มีดิฟโชว์อ้านั่นนั่นนั่นอ้านั่นนั่นอ้าว้าวว้าวว้าวฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยยังไง โอ้โห ยังไงเนี่ย จะดิฟโชว์บ่หึยังไง มันเป็นจังอึกจะอัก มันเป็นเงงเงกงักงักฮะไปไหนล่ะทีนี้ สรุปก็คือตกแต่งขอบสระนะ FC ทุกท่านนะ เออ เอาท่อใส่แล้วก็มีการตกแต่งกันเล็กน้อยนะ เออ มีการตกแต่งกันเล็กน้อยนะครับ ดูเหมือนเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอ้จะวางท่านี้เอาไม่ดับเครื่องเหรอครับ ไม่ดับเครื่องเหรอ
เดี๋ยวอุ่นเครื่องไว้ก่อนครับ
คุณเครื่องไว้ก่อน
สักสองนาที
โอ้ ตามหลักสูตรอู
ครับผ้ม
ทำไมผมถ่ายปุ๊บคุณเสร็จเลยครับ
โอ้ยนี่ต้องมาขุดตรงนี้ออกด้วยนะเนี่ย
ฮะ
ขุดออกไหมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ผม
FC
ฮะ
ภารกิจแล้วครับ
ถ่ายตั้งแต่ตอนไหนนี่
ถ่ายนานนะครับ นี่ฮะ
โอ้โห
ถมทาง
ถ่ายมายี่สิบนาที
ตอนนี้รถสามารถวิ่งสัญจรไปมาได้แล้วนะครับ FC
คลิปนี้จะเอาเท่านั้นเลยเหรอฮะ
ครับผม
จะลงยาวๆแบบนั้นเลยเหรอ
ยาวๆเลยครับ
โอ้โห
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
คลิปนี้ยี่สิบนาทีรอดูกับตันนะ
พูดไหมพูดออกไหมนี่
เอ้ยใจเย็นเก็บไว้
ลุงไม่อยู่
ฮะ
เอาพี่จูลงให้แล้วเหรอ โอเค โอ้โห นี่สองคลิปนะเนี่ย
สองคลิปเลยเหรอ
ยังไงคะคลิปนี้เราได้เราได้แค่ สองคลิปนี่แหละของกัปตันใน
ผม
ครับผม
วันนี้ค่ะ
แปลกใจตรงที่ผมตั้งกล้องปุ๊บเสร็จปั๊บ
โอ้ไวขนาดนั้นเลย
หือ
คือตอนที่ผมไม่ถ่ายก็ไม่เสร็จนะ
ค่ะ
ถ้าผมถ่ายปุ๊บผมเพิ่งจะสวัสดีครับเขาเขาเดินลงมาแล้ว เอาสรุปผมไม่ไม่มีอะไรอีกแล้วคลิปนี้
เหมือนรู้เลย
มันรู้เลย
พี่นายพี่นายมาปุ๊บคือเสร็จแล้ว
ผม ใช่ ผมสังเกตดูหลาย ๆ งานแล้ว ผมจะไม่ค่อยทันเลย
ครับ
เออ หลังๆนี่อ่า ไม่ไม่ค่อยได้มีประเด็นอะไรเลย
พี่นายลองเอาสามสองล้อวิ่งดูเลยครับ วิ่งได้หรือเปล่าไม่รู้
สองล้อเหรออูมันคงไม่ได้ละมั้งสามล้อยังน่าอยู่
กัปตันคะยังไงคะเนี่ย ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย ประมาณ
ครับ
ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครึ่งชั่วโมงได้
ผมเนี่ยพูดเอาไว้ในคลิปต้นคลิปแล้วก็เขาทำมาชั่วโมงครึ่งแล้วนะฮะ
คือหนูไปต้มน้ำมาม่า
อ๋อ
หนูกลับมาคือเสร็จแล้ว
เสียหมดเลยคลิปผม
เสร็จเลยโอ้โหเพราะว่ามันมันง่ายแค่
ใช่ ไวมาก
มันง่าย
แค่แค่กบดินลงมันง่าย
กลบดินมันง่าย
ใช่ มันตอนขุดมันจะยากหน่อย
ตอนขุดมันยาก
ครับ
อืม
เรียบร้อย เสร็จภารกิจพร้อมเดินทางกลับ
สรุปก็ เสร็จภารกิจแล้วอ่ากัปตันจะไปไหนครับ
อ๋อ วันนี้จะกลับบ้านครับ
พาแม่บ้านไป
พาแม่บ้านไปหาหมอก่อน แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปรอ standby หน้าศาลให้กำลังใจลุงเหมือน้เดิม
โอ
ครับผม
ครับแม่บ้านเป็นอะไรฮะ
แม่บ้านเห็นบอกว่าปวดท้องครับ
ปวดท้องบิด
ครับปวดท้องก็เลยพาไปให้หมอตรวจดูหน่อย
อืม ก็กัปตันก็รีบลุยงานเสร็จงานแล้วก็จะพาแม่บ้านไปหาหมอ
ครับผม
ได้ข่าวว่าแม่บ้านปวดท้องนะก็ยังไงก็ขอให้หายไวๆแล้วกัน
ครับผมขอบคุณครับ
นะ
นะคะ
ครับขอบคุณครับ
อืมนะพร้อมเดินทางหรือยัง
ก็พร้อมนะครับพร้อม
หรือว่าลงคลิปก่อนค่อยลงกลับบ้าน
เดี๋ยวลงคลิปก่อนครับ ลงคลิปเพราะว่าถ้าขับรถไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาเล่นโทรศัพท์
อ๋อ อาจจะร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบตลอด
ผมไม่ถึงวิ่งร้อยเดียว
นี
ไม่จ่ริงหนูพูดเสียงสูงไม่จริง
ผมไม่จริงเลยโอ้โห
ร้อยเดียว แต่เราเสียงเสียงแบบนี้คือไม่ใช่ใช่ไหม
จริง
ครับ
สังเกตดูเทอร์โบพังเดือนละสามครั้ง
ครับผม
นะ ก็พิจารณาเอาเอง
ครับรถเก่าครับรถเก่า
นะ
เนี่ยค่ะ มันเป็นเพราะสิ่งนี้ค่ะ
รถเก่า
ครับ
เท้าผีอะค่ะ
โอ้เท้าผีโอ้โหไม่ใช่เท้าคุณซะแล้ว
เท้าผี ตีนผี
โอ้ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม อ่ะ
นะเดี๋ยวก็ฝากพี่นายดูแลที่นี่ด้วยนะว่ามีอะไรก็ฝากพี่นายดูแลแทนด้วย
ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ครับผม อย่าให้ใครยกรถแมคโครเล่น
ครับอย่าให้เขามายกเล่นนะไม่ได้ครับ
อืม ครับผม
เดี๋ยวผมก็จะไปดูแลหน้าศาลแทนพี่นาย
โอเค อืม
เพราะพี่นายไม่ได้ไปใช่ไหมครับ
นะจัดไป ผมอยู่ดำนาครับเพราะว่าลุงจัดแบ่งแบ่งแบ่งกำลังไว้แล้ว
โอเค ครับ เดี๋ยวผมจะไป
ก็คือบางส่วนก็ไปให้กำลังใจลุงที่หน้าศาล
ส่วนพี่นายก็คือจะอยู่ที่นี่
ใช่ เพราะว่าผมตอนนี้ไดจังกึมก็กำลังถอนกล้าอยู่โน่นนะฮะโน่นนะไดจังกึมใน FC
อุ้ยไปรังต่อรังต่อรังต่อหาไฟมาเผาเร็ว
ใจเย็น
ภาษา
อ่ะโอเคทุกท่านในคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม.